สวัสดีครับผม วันนี้พบกับ ซิกเนเจอร์และเตอร์ลักยมนะครับ
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเมียนโว
ไม่ใช่ เด็กมันว่า โอ้ยเดี๋ยวเตอร์เดี๋ยวจบนะมึงมาฟังคลิปนี้นะเพื่อน
ย ไหนวะมันอยู่ไหน
เพลงแม่งโคตรโจ๊ะเลยเหี้ย
เป็นไงวะ
เดี๋ยวกู
ผมชื่อและเบกและเบกหน้าใส
อัพคลิปให้เดี๋ยวพี่ให้ดู
เจอตีจอนไปมันไม่ต้องร้องกันนิก เป็นผู้หญิงที่ใฝ่ฝันและฝันใฝ่
มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เชื่อกูดิ
มึงจะพิมพ์เหี้ยอะไรดิ้ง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 เนี่ยพับจอไม่ได้
เข้าไปดูดิ
เธอมาเล่นกับกูว้ายกดผิด ฟังโดอะไรเหี้ยเลย เดี๋ยวกูเอาคลิปนี้ให้ดูตอนท้ายๆเหี้ย
เนี่ยมีคนตั้งชื่อตามเพื่อนเยอะแยะ
เติมมาดิ เอาเหี้ยเพลงเงียบเอามาละ เติมมาดิ
ฮะ
มาดิไม่ใช่ละ รีบรีบรีบเข้าไปชวนมาเล่นด้วยกันเนอะ
เออ
มาหายไวมาหายไว ไม่วันนี้เราจะไม่ฟังเสียงปืนนะครับเราจะฟังแต่เสียงเพลง
ใครโทรหากลัว ต้อง
โอ้ยโยมไปซะแล้ว อะไรวะทำไมเอง ระเบิดเอาระเบิดมาแล้ว เพียงเบิดไปแล้ว นี่ เจาหมูน้อย ตายสะใจได้ฆ่าหมวย เจาเอาเกิดมานอนเลยเอา เฮ้ยจะไปตำมือข้าเจนกูไอ้ ว้ายโซโล่หัวกู หมวยน่าจะอยู่ทันเล่นปืนนี้เนี่ยโหมันก็ดีนะ ใช้พอๆกับอีดูข้างคาวเลยนะ ถ้าบอกไม่ดีนี่อมขี้พ่นหน้าเนี่ยว้ายแหลกแหลก
อยู่เมื่อคืนนี้
แหลก ขี้ติ๋มหมาตอนนี้วะ โธ่โมชัน พลาดเลยวะเอ้ย ข้าหมูข้าหมู เอาซูมยิงกันคนละทีเอาใครสั่นใครหน้ากูอีกเอา สนุกเว้ยมึงสั่นทำไมวะ พี่กำลังมันสั่น คงหนีไม่พ้นการเล่นฮอนนั่นเองนะครับ เฮ้ยไม่โดนเลยวะกระสุนยังดี โอ้ย โบมันเจ็บ โหเพลงแม่งตัวแหวะ แตกแตก โอ้โหเอาเพลงมาตาม อีโบชิต้าหมดละ ตอนนี้ก็เวลา ทุ่มเฮ้ยทุ่มดิทุ่มบ้าเลยวะ4 ทุ่ม เติมเกลือช้าหน่อย เลือดตีบ ให้เลือดตีบหรือเลือดแข็ง ไม่พวกนี้มันโชว์ความเสี่ยวว่าคนอยู่เยอะฝั่งไหนแม่งก็อยู่ฝั่งนั้น น้องข้าวเหนียวมูล อ้าวลูกหมด เจ้าหัวแดนมา ลูกพี่เยอะ
โอ้
เพื่อน
ฮะ
เดี๋ยวมึงมาลองมาฟังคลิปนะไอ้เหี้ยมีไอ้นั่นของมึงด้วยเพลงบาลาด้าของมึงด้วยไอ้เหี้ย ตุ๊ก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 
ใครเปิด
กูเปิดใน YouTube เนี่ย
ไม่กูร้องวะ
ไม่ใช่มันเป็นท่อนรีมิกเนี่ยเอาเดี๋ยวท่อนเริ่มกัน
หาซ้อมมาดิ เอาเดี๋ยวจะกละ
เดี๋ยวกูส่งลิงก์ให้ แล้วมึงจะมาช่วยกูเล่นโง่
เดี๋ยวเจ้าจ้าเอ้ยเพลงนี้มันชื่อเพลงอะไรอะไรวะ
ฮะ
เจ้าจ้า
พู
ที่เจ้าจ้า
ดที่อะไรมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวปาปาปาลีปาปาร้องวันเนี่ย
ชิโตชิต้าหมด
ไม่ใช่ เวลาเริ่มชีวิตเกวเกวกา
ไม่ใช่ เออ ชิโบชิเตเฮ
คนละเพลงกันอ่ะ มันร้องอะไรวะที่เจ้าจ้าที่เจ้าจ้า
เนี่ยท่อนบาลาด้ายัง
ที่บาลีปาปาปาลาดา
ไม่ได้เจ๊ เลย เฮ้ยมันไอ้ที่นี่มันแดนมันมิกเป็นแม่งฮาว่ะ ยิงโคตรแม่นเลยครับ หนึ่งหนึ่งได้ครับ เธอยังมาช่วยข้าปะเนี่ย
เจ้าจ้าฮะ
ใครมาเล่นกูเนี่ยดารา ชื่อเป็นภาษาจีนด้วยชฟเลยมา
ทำไม ฮะ
ชิโตชิเต้หมดละ
ที่โบชีเชลาเชลาเซ
ซิโมเซนสระ
แล้วเวลามันพูดไงกูลืมแล้วไอ้ที่ไอ้เนี่ย
พูดอะไรของมึงวะ เฮ้ยที่มันมี skill น้ำแข็งเมื่อกี้แข็งเด้งเลยโอ้พลึงทึ่งแหละ
อ๋อมันพูดว่าอย่างงี้ที่จะไปชาลีตริงตริงตริง
จูจู
อาซิมาซามามา
พี่ฆ่าหมูแล้วกระโดดยิงตีไอ้หน้าโอ้ บุ่มบุ่ม
ไอ้เหี้ยนี่เขาเล่นหลายตัวเหลือเกินเดี๋ยวเล่นตัวแฟนใหม่บ้างแฟนเก่าบ้าง
ใครวะ
อย่าให้พูด
มึงอะนะ
พอมึงไป เอ๊ะทำไมชื่อมันทุเรศจังวะ
โอ้ย เลือดครับ ชื่ออะไร
ชื่อมันเป็นสี่เหลี่ยม
ชื่อพงศธรอ่ะ
พอมึงไป ไอ้เหี้ยนี่มันต้องโดนสักที
ขอโทษเพื่อน
ขนาดไม่ดูดเนื้อมันยังเป็นขนาดนี้ กูดูกูจะขนาดไหนแฮ่
กูเป็นคนที่อารมณ์ดีแฮ่ไม่ใช่แล้ว
อาจจะบริสุทธิ์บลา
เติมมาหาพ่อมาจบ
กูเข้ามายืนดูมึงเลย
นี่ต้องขอ
นี่ดูไอ้ที่กูเหมือนนางฟ้าผู้หญิงเลยมึงดูเดี๋ยวมีมงกุฎปีก
โปรโมทเตอร์รักยมนะครับผม
โสดสนิทไม่มีเมียโสด
ลงเว็บบอร์ดนะครับ เว็บบอร์ดเกย์นะครับผม
โสดครับ พอมึงตา
สวัสดีครับ
พอมึงตา
แล้ววันนี้พบกับช่วงข่าวนะครับ พบกับ พานพงศธรแตกนะครับผม
เฟซคนนี้โคตรน่ารักอ่ะจริงๆเนี่ยนี่เฟซคนนี้โคตรน่ารักกันนะ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย ยาแก้ไอตาหมอไม่มีนะครับถึงมีก็ไม่ให้
อ๋อ หมอไม่เห็น security พ่อไงยี่ทัน
และต้องขอขอบคุณ
เด็กดอก ทำมันเปลี่ยนชื่อ
อะไรนะ Security Modify นะครับที่หมายการช่างนะครับผม
<laughs>
ถึงเอาไว้วะ
ไม่ไหวกูดังจ้องชื่อมึงอยู่
ไม่ใช่ Security นะครับแต่เป็น
ไม่เอาไม่เอา
ที่ทันโลเคตนะครับผม
หนึ่ง
คำคมก็คือ รถไม่หรูจูก็เล็ก
ไปแล้วครับ
ไม่ใช่ แล้วก็ขอขอบคุณเตอร์รักดวงนะครับที่มายืนรักห้อง ไปงั้นแหละ ขอบคุณแคนองคชาตนะครับไม่ใช่ครับโอกชาอ๋อเขาพิมพ์มาแล้วครับว่าจากเขาส่งข้อความมาบอกผม3
ปากดีจริงโพทอง
บาทแล้วว่า ต้องการแฟนครับผม ถ้าต้องการนี้ มีตังค์สัก 1,200 วะ
ม
ปิงตะลึงใคีรวะ
ไม่รู้เพื่อนเฮ้ยกวาดรายการอยู่อย่ามายุ่งดิ
ยุ่งอะไรอ่ะไอ้สัตว์ ยุ่งอะไรไว้ทันเด็กกูยัง
สัตว์
วันนี้พบกับ
ยาย
ก็ไปแล้วดีกว่าลาแล้วครับ
พบ
ลาก่อนนะครับเพราะตอนนี้
อะไรครับ
เพราะตอนนี้
กำลัง ยุ่งเรื่องหญิงกันอยู่นะครับตอนนี้
ไม่ใช่แล้วครับ ตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเอาไว้ให้ไอ้ทันดูดีโคตรน่ารักอ่ะ
มึงจะ มึงให้กูพูดดิ ฮะ
ไอ้ทันดูไว้เปล่า
ไว้เยี่ยหน้าอย่างกับบ๊อบมาเล่
อะไรของมึงไอ้ที่นี้มึงอย่าพูดมั่วเนี่ย
อะไรวะ
ไปแล้วครับผม
ไอ้ทันมึงดูดิโคตรน่ารักอ่ะ
เดี๋ยวเอาคลิปไว้ใต้ให้ดูแล้วกันไว้ดูแก้คำ ไปแล้วครับผม
แหม
ต้องขอบคุณโปรดิวเซอร์ทุกคนนะครับลาแล้วครับ
ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
สวัสดีครับผม